คู่แรกครับ เพชรเอเชียชลบุรีอาร์ตมีเดียกรุ๊ปฝ่ายแดงครับ กับศิลธรรมไฟเตอร์มวยไทยฝ่ายน้ำเงิน rematch ล้างตากันนะครับวันนี้เจอกันในพิกัดน้ำหนัก117 ปอนด์
เรียกว่าเปิดเกมตั้งแต่ต้นยกเลยนะครับศิลธรรมขยับเข้าไปมีแข้งขวาแล้วก็จะปล้ำในตีเข่าเพชรเอเชียก็ดักเตะซ้ายแทงซ้ายโต้คืนตลอดวงในก็คอยไล่แขนเอาไว้นะครับ ทำให้ศิลธรรมนั้นยังปล้ำในตีได้ไม่ถนัดนะครับแต่เชื่อว่าเกมจากนี้ไปนี่เร้าใจแน่นอนครับ
สองยกน้ำจิ้มอันนี้ของจริงโอ้ยศอกเอาซ้ายครับมาว่าเกมเปิดแบบเต็มรูปแบบแล้วครับอ้าวเลื้อยกันอยู่วงในตีได้ไหมตีไม่ได้กรรมการแยกมาก่อนเลยนะครับแดงนี่เพชรเอเชียน้ำเงินศิลธรรมภาคที่2ครับ
ครับมาไฟที่แล้วนี่โอ้โหกว่าจะรู้ตัวผู้ชนะนี่แม่เบียดกันยันวินาทีสุดท้ายมา <laughs> โอ้โหไม่มีใครยอมใครเลยครับ
โอ้โหทันกันจริงๆนะครับมวยคู่นี้เคยใช้บริการกันมาแล้วด้วยนะครับในไฟล่าสุดโอ้โหมาแล้วครับศอกของศิลธรรมสับเข้าไปแล้วก็ปล้ำในตีดูการขวางการไล่แขนของเพชรเอเชียพยายามจะขวางจะแทงสู้นะครับเอาละครับเกมเดือดเลยนะครับวงในก็ยังถือว่ายังคู่ขี้สูสีกันเลยครับ
โอ้ย ศิลธรรมยกนี้นี่แกเร่งเต็มเกียร์เลยครับมีศอกชนอย่างเดียวครับขวางไว้ยกตีได้ไหมแหมพยายามจะตั้งกำแพงครับพยายามจะตั้งกำแพงครับบิดไปล้มไปครับแหมล้มไปด้วยกันทั้งคู่ครับ ซ้ายออกไม่ออกครับ หมัดมาว่าท่านในดูครับแม่ในแข็งแรงจริงๆครับศิลธรรมพอจับได้นี่น่ากลัวเลยครับ
อ่ะเดี๋ยวต้องดูครับ มาภาคที่แล้วมานำไปก่อนแล้วมาพลิกเป็นรองแล้วก็กลับมาพลิกแซงเดี๋ยวต้องดูโอ้โหแต่ว่าดูครับโอ้โหชุดนี้มาโชว์ฉายสวยเลยครับเจ้าศิลธรรม
ชุดนี้นี่มาเนื้อเน้นๆทั้งนั้นนะครับทั้งแข้งทั้งเข่านี่นะครับมาแล้วขย่มเป็นการใหญ่แล้วนะครับศิลธรรมโอ้โหทำท่าจะหยุดจะช็อตไปแล้วนะครับกรรมการยุติการชกเลยนะครับคุณหมอจิรศักดิ์บุปผาชาติต้องขึ้นไปดูอาการนะครับ
จบยก4เลยครับมาถล่มน็อกครับศิลธรรมไฟเตอร์มวยไทยครับ โอ้มาดุจริงๆครับย้ำแค้นได้สำเร็จนะครับ ว่าขุนเข่าจากเมืองลุงครับจังหวัดพัทลุงดุจริงๆครับว่ากตีไม่เลี้ยงเลยครับจบยก4ครับ ดูชมหน้าครับขุนเข่าอนาคตไกลอีกคนหนึ่งดูภาพช้าๆครับซ้ายเนี่ยนะครับพอหลุดโอ้โหแกยัดเข่าเข้ามาแล้วขวางคือชุดใหญ่เลยครับ ตีไม่เลี้ยง กดคอมาเสียบกรรมการยุติเลยครับเพราะว่าเพชรเอเชียไม่ตอบโต้ครับ ดุจริงๆครับวันนี้